S Vera Plus แอนทราคิโนน เป็นสารช่วยสร้างเมือก เพื่อเพิ่มการขยับตัวของลำไส้และทางเดินอาหาร เพื่อลดจำนวนแบคทีเรียตัวร้ายในทางเดินอาหารและสารออกฤทธิ์ อะโลอิน อะโลไมซิน อีโดมิน สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียไวรัสได้เป็นอย่างดี Anti-Cancer Activity ยับยั้งการขยายของเซลล์มะเร็ง อะโลอีน ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่ในระยะกระจายตัวของเซลล์มะเร็ง ทำให้เซลล์มะเร็งหยุดการกระจายตัวไปยังอวัยวะต่างๆ หรือข้างเคียง Healing Properties ซ่อมแซมอวัยวะที่อ่อนแอ Glucomannan Mannose Rich Polysaccharide เพิ่มพร้อมกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และทำให้อวัยวะมีความแข็งแรง กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง Antidiabetic Effect ยับยั้งการเกิดเบาหวาน เร่งการเปิดประตูรับน้ำตาลของตับอ่อน เพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมเยียวยาตับอ่อนที่อ่อนแอ ด้วยกระบวนการ Rejuvenation Tissue ของตับอ่อนให้กลับมาแข็งแรงและทำงานได้อย่างปกติ Nutritional S Vera Plus สมุนไพรธรรมชาติเพื่อคนรักสุขภาพ ว่านหางจระเข้บาบาเดนซิส 99% สารสกัดโกจิเบอรี่ วิตามินซี